Hello，大家好，我是林教慧。今天我带大家来到这里西村西流北波村，在这个东莞市的。สวัสดีค่ะเฟรนช์ฟรายนะคะ ตอนนี้เฟรนช์ฟรายพาทุกคนมาที่ Oxhorn Village ค่ะของ HUAWEI นะคะ ที่นี่เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ที่จะต้องมาเลย เพราะว่าพื้นที่กว้างมากๆ มีทั้งหมด 12 Village แต่ว่าจะมีอะไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ ตื่นเต้นมากครั้งแรกเลย ว้าว
In the air.
Hello，大家好，我们现在在 Oxhorn Campus 华为区东莞，中国。哇，好大，喜欢。 <laughs> ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Oxhorn Campus ค่ะที่ HUAWEI ที่นี่เนี่ยเขาก็จะตกแต่งทั้งหมดให้เหมือนกับอยู่ยุโรปนะคะ มีหลายมุมมาก ๆ พนักงานทั้งหมดที่นี่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น R&D มีทั้งหมด 20,000 ถึง 30,000 คนที่อยู่ที่นี่ พื้นที่ตรงนี้เขาก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด 12 Village ค่ะ แต่ละ 12 Village เนี่ยเขาก็จะมีโรงอาหาร 2 ที่นะคะ Transportation ที่เขาใช้เดินทางในนี้เนี่ยจะไม่มีรถยนต์ส่วนตัว จะมีรถไฟ จักรยานแล้วก็เดินค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นพนักงานที่นี่นะคะ สุขภาพกายใจแข็งแรงมากๆ เพราะเขาเดินเป็นหลักนะคะ เขาบอกว่าที่เนี่ยวัตถุประสงค์หลักนะคะ ที่ต้องการจะให้พื้นที่ตรงนี้ตกแต่งเหมือนกับยุโรปเพราะว่าพนักงาน R&D ของเขาทำงานหนักมาก แล้วอยากจะให้บรรยากาศที่ผ่อนคลายสบายๆ feel เหมือนแบบไม่ได้มาทำงานอะไรเงี้ยเขาก็เลยลงทุนสร้างที่นี่ขึ้นมางบประมาณทั้งหมดที่เขาใช้ลงทุนก็คือ 1,000 ล้านหยวนนะคะ ก็ถือว่าเยอะมากใช้เวลาในการสร้าง 3 ปี สร้างตั้งแต่ปี 2017 2018 และเสร็จปี 2019 ย้อนกลับไปประมาณ 10 ปีที่แล้วเป็นไฟมาเซินเจิ้นก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าจีนเขาพัฒนาขนาดนั้นอะแต่พอข้ามมา 10 ปีอะไปไกลมากเลยนะคะ สุดยอดจริงๆ พนักงานเขามีบางส่วนที่เขานอนที่นี่เขาก็จะมีแบบเป็นกงยี่ก็คือที่พักให้อะนะคะ แล้วก็อย่างบางคนเนี่ยเขาอยู่ที่เซินเจิ้นใช่ไหมเมืองที่เรามาเมื่อกี้เขาก็จะมีบริการรถบัสรถรับส่งไปกับอากาศเหมือนเมืองไทยค่ะ 29-30 องศาไม่ได้หนาวขนาดนั้น แล้วก็แค่วันเดียวมี 3 ฤดู ฤดูฝน ฤดูหนาวแล้วก็ฤดูร้อน อย่างเช่นตอนนี้เราอยู่ในฤดูร้อนค่ะ <laughs> เมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าเกิดเรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้มันเหมือนโคโลเซียม ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้ปั๊บเนี่ย เวลาเราพูดไปเสียงสามารถตอบกลับมาได้ เดี๋ยวเราจะลองดู你好你好你好好ตอบกลับมาสิ你好พอตอบกลับไปปั๊บเนี่ย เสียงที่กลับมาจะทุ้มลงกว่าเดิมนิดนึงประมาณ2เท่า
เสียงเหมือนผู้ชาย
เสียงจะเหมือนผู้ชายหน่อยๆ ไม่ต้องรู้สึกตกใจ คือเมื่อกี้ถามเขาว่าแล้วอาคารตรงเนี้ยคือรูข้างนอกเหมือนจะไม่ค่อยมีคนอยู่ใช่ไหมก็เลยถามว่ามันมีคนนั่งทำงานหมดทุกอาคารหรือเปล่าเขาบอกว่าใช่หมดทุกอาคาร ก็จะแบ่งเป็นออฟฟิศมี hall ที่เอาไว้สำหรับจัดพวก conference ต่างๆ มีคาเฟ่ มีโรงอาหาร มี便利店ร้านสะดวกซื้ออะไรแบบนี้นะคะ ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวเพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้เปิดแบบ Public ให้ใครก็ได้เข้ามาเดินเล่น อย่างวันนี้ที่เรามาเราเป็นสื่อใช่ไหม เขาก็จะมีส่งหนังสือเชิญไป ให้สื่อมาดูว่าภายในออฟฟิศเป็นอะไรบ้าง ทั้งหมดที่สร้างมาก็คือเพื่อพนักงาน เพราะว่าพนักงานที่นี่ส่วนใหญ่คือเป็น R&D แล้วเขาบอกว่าต้องการที่จะสร้าง environment ทั้งหมดให้กับพนักงาน ให้อยู่ดีกินดีสบายมีบรรยากาศที่ดี ไม่อยากให้เป็น building ที่แบบแค่เป็นออฟฟิศเข้ามาแล้วเครียดอะไรเงี้ย อยากให้รู้สึกสบายผ่อนคลาย แล้วก็ทำงานไปด้วยนะคะ ด้วยความที่เป็น green environment เนี่ยต้นไม้ทั้งหมดที่อยู่ตรงเนี้ยคือพยายามถามว่าเอ๊ะนี่มันมาจากประเทศไทยไหมหรือว่าอยู่ในประเทศของเขาเขาก็บอกว่าหลายต้นไม้อะที่เราเห็นอะมันมีอยู่แล้ว แล้วเขาก็แค่รักษาเอาไว้ คือถ้าเกิดอยู่ J 区แล้วอยากย้ายมาทำงานที่ M 区ได้ไหมเขาบอกว่าย้ายไม่ได้เขา fix ไว้แล้ว แต่นอกจากอยากจะมาใช้ facility ที่ M 区ก็ย้ายมาได้ แต่ว่าไม่สามารถย้ายออฟฟิศได้นะจ๊ะเพราะว่า固定ไว้แล้ว 固定คือล็อกไว้แล้ว fix ไว้แล้วค่ะ เราอยู่บนรถไฟนะคะที่เขาจะใช้เป็น transportation ที่นี่เป็นหลักอย่างที่บอกไปว่าเขาจะใช้รถไฟ ใช้ปั่นจักรยานแล้วก็เดินค่ะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมตรงนี้ให้เป็น green environment นะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องยนต์สันดาปทุกอย่างเนี่ยเขาจะจอดไว้ใต้ดินหมดเลย วิธีในการชาร์จไฟก็คือแต่ละสถานีเนี่ยเขาจะมีตัวชาร์จไฟอยู่ข้างบนนะคะ ก็จะเป็นสายๆเนาะพอรถไฟเข้ามาถึงสถานีปั๊บชาร์จประมาณ 10 วินาที แล้วก็จะวนแบบเนี้ยตลอดทั้งวันเริ่มตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 6 โมงครึ่งก็จะเป็น Office Hour ของที่นี่ค่ะ เมื่อกี้เราออกมาจากสถานีโบโลญญาจากเอ็มชีตอนนี้เราไปไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวรู้อีกทีตอนปลายทาง <laughs> ตอนนี้เราอยู่กันที่ซีชีนะคะ ข้างหลังที่เห็นเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหลุยซิงเป๋าก็คือเป็นป้อมลักเซมเบิร์กข้างในก็คือออฟฟิศเลยค่ะ แต่แค่ตกแต่งข้างนอกเนี่ยก็จะสวยแล้วก็แปลกตากว่าที่อื่น ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะ แต่แค่ทำให้เหมือนตรงเนี้ยอยู่ที่ลักเซมเบิร์กนั่นเองนะคะ วันนี้ก็รู้สึกสนุกมากเลยมาออกซอนค่ะ รู้สึกว่าเที่ยววันเดียวยังไม่พอ เพราะว่าเราอยากเข้าไปข้างในออฟฟิศของเขา แต่เขาไม่ได้พาเราเข้าไป <laughs> อยากเห็นว่าบรรยากาศในออฟฟิศเป็นยังไงบ้างเงี้ย เพราะเราจะเห็นแบบออฟฟิศจีนเขาจะมีเตียงนอนอยู่ข้างล่างใช่ปะเราอยากเห็นว่าแต่ละตึกในออกซอนตรงเนี้ยเขามีอะไรบ้าง แต่ก็เซอร์ไพรส์มากค่ะ เป็นเมืองที่กว้างมากๆเลย จริงๆคือชอบทุกอย่างเลย เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่มาใช่ไหมแล้วยิ่งตอนนี้เราอยู่ตั้งแต่เช้า แล้วเราก็นั่งกินข้าวเย็นกันเนี่ย พอออกมาข้างนอกเสร็จปั๊บเขาก็เปิดไฟสวยงามเลย คือตอนนี้ office hours คือเขาเสร็จไปแล้ว เลิกงานไปแล้ว แต่เขาก็ยังเปิดไฟให้เราได้เห็นบรรยากาศตอนกลางคืนเงี้ยค่ะ ลมก็พัดเย็นใช่ข้างหลังก็คือสวยมาก ก็ inspiration มาจากพระราชวังในยุโรปนะคะ
ไหนเพลงขอเพลงแฮร์รี่พอตเตอร์เวอร์ชันพี่
ตึง ตึง ตึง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 
เวอร์ชันพี่เป็นไฟ
ตึง ตึง อูนาราอู ไม่ใช่
คือเพลงอะไร
แดจังกึม
อ๋อได้จังคือ
ดูดิชิลมากเลยอ่ะ อยากให้มากัน ใครที่ไม่ได้มาไม่เป็นไรนะ ดูผ่านคลิปไปก่อน เดี๋ยวพามาเที่ยวนะคะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้เฟรนช์ฟรายอยู่ที่ Huawei Health Lab นะคะ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นศูนย์ที่สำคัญมาก ๆ ที่เขาจะรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพและการพัฒนานาฬิกาเอามาไว้ที่นี่นะคะ เพื่อจะส่งข้อมูลทั้งหมดไปที่ R&D ค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ เริ่มต้นตรงนี้ก่อน Huawei Health Lab นะคะ ภาษาจีนเนี่ยเขาจะใช้คำว่า
运动健康科学试验室管理规范。
ที่นี่เขาก็จะมีการแชร์ข้อมูลให้กับหน่วยงานของรัฐบาลจีน 2 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ อีกหนึ่งหน่วยงานเนี่ยจะเป็นหน่วยงานที่เป็นอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพนะคะ ฝั่งซ้ายมือที่เราเห็นตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นโซนที่เขาเอาไว้ให้ข้อมูลสำหรับใครที่อยากจะมาเก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ คือที่เนี่ยเราอยู่กันที่ตงกวาน ซึ่งจะเป็นศูนย์ Health Lab ศูนย์ที่ 2 อันแรกก็คืออยู่ที่ซีอาน ศูนย์ที่ 2 คือที่ตงกวาน และศูนย์ที่ 3 คือที่ฟินแลนด์นะคะ แล้วข้อมูลตรงจอตรงนี้ค่ะ กว้างๆใหญ่ๆตรงนี้นะคะ เขาก็จะ collect ข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ Smart Watch ของ HUAWEI มาไว้ที่นี่ ซึ่งเราจะเห็นจากข้างหลังตรงนี้ค่ะ ก็จะมีรุ่นนาฬิกาทุกอันที่เขาทำการทดลองกันอยู่ แล้วก็ทำการพัฒนากันอยู่นะคะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีประเภทของกีฬาว่ายน้ำปั่นจักรยาน ทุกอย่างมีหมดนะคะที่นี่ แล้วก็จะมีเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ อย่างเช่นแบบว่าซินลี่การเต้นของหัวใจเฉวยา เรื่องความดันเรื่องเลือดอะไรแบบนี้นะคะเขาจะมาไว้ตรงนี้ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เมื่อกี้ถามเขาแล้วแหละว่าอันนี้แค่โชว์เฉยๆหรือเปล่าหรือว่าเป็นข้อมูลจริง เขาบอกว่าเป็นข้อมูลจริงนะคะ ไม่ได้แบบแอบแอบมาวางไว้เป็นข้อมูลจริง ๆ ให้ทุกคนได้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยทุกวันเนี่ยHUAWEIเขามีการพัฒนานาฬิกาสมาร์ทวอทช์อยู่ตลอดเวลา แล้วขยับมาดูตรงนี้นะคะ ตรงนี้น่าสนใจมากเพราะว่าเขาจะแบ่งเป็นสีทั้งหมดเลย เราจะเห็นอัตราการเต้นของหัวใจ ความดันเลือดความดันโลหิตอะไรแบบนี้ซึ่งเขากำลังเก็บข้อมูลแล้วก็รวบรวมกันอยู่ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยค่ะ ไม่ได้เป็นข้อมูล user นะ เป็นข้อมูลที่เขาให้เจ้าหน้าที่เอามาใช้ในการทดสอบสมาร์ทวอชของ HUAWEI นะคะ ในศูนย์ R&D ค่ะ ห้องแรกนะคะที่เราจะพาไปดูเนี่ยจะเป็นห้องที่เขาเอาไว้ทดสอบความอึดถึกทนของนาฬิกาHUAWEIทุกรุ่นนะคะ ข้างในตรงนี้ก็จะเป็น warehouse ต่างๆ นานา 102 ที่เราจะเข้ามา นี่เข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะเห็นข้อมูลที่อยู่ตรงหน้าจอนะคะ เขาจะมีการทดสอบอย่างเช่นเอานาฬิกาของHUAWEIเนี่ยไปอยู่ในจุดที่แรงดันเยอะเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาบอกว่ามีรุ่นหนึ่งของHUAWEIที่สามารถทนแรงดันได้ 100 เมตรนะคะ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราเป็นมนุษย์ใช่ไหมเราดำลงไปใต้ทะเลนะคะ เราสามารถอยู่ในจุดที่ลึกที่สุดเนี่ยที่ร่างกายจะทนได้คือแค่ 30 เมตรเท่านั้น อันนี้คือ professional แต่นาฬิการุ่นหนึ่งของ Huawei เนี่ยเขาสามารถทนแรงดันได้ถึง 100 เมตรเลยล่ะค่ะ ตรงนี้ที่เราเห็นนะคะเขาก็จะมีแบบว่าติดกล้องนะคะ เปิดให้เป็นน้ำไหลอะไรเงี้ยจะดูร่างกายของเรา movement ยังไงอะไรได้บ้างนะคะ เวลาเราใส่นาฬิกา smart watch ลงไปนะคะ แล้วเขาบอกว่าเป็นสระที่นักกีฬาว่ายน้ำเขาใช้กันคุณภาพทุกอย่างคือเหมือนกันเลย สภาพจริงๆก็คือเหมือนกันเลยนะคะ ต่อมาตรงนี้ค่ะ เป็นทั้งลู่วิ่งเอาจักรยานขึ้นไปได้ด้วย เล่นสเก็ตบอร์ดก็ได้ใช้โรลเลอร์เบลดก็ได้นะคะ เพื่อที่จะทดสอบสมรรถภาพร่างกายของเรานะคะ ก็เท่มากๆเลย อันนี้ก็จะมีกอล์ฟด้วยค่ะ อย่างที่เราบอกว่าดูจากจอข้างหน้าใช่ไหม เขาจะมีประเภทกีฬาที่เขาเอาไว้เก็บข้อมูล R&D นะคะ หลากหลายกีฬามันก็สามารถมา detect ได้ใน Smart Watch ทีนี้พอมาถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยเขาก็จะให้ลองตั้งวงสวิงซิว่าร่างกายเราตั้งวงสวิงได้เท่าไหร่ เก็บกี่ได้กี่แคล แล้วมันไปไกลเท่าไหร่นะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะ ใครที่เป็นสายปั่นจักรยานเหมือนดิฉันเป็นต้น ก็จะมีนี่ค่ะ จักรยานให้ลองปั่นรอบๆ ตรงนี้ดูนะคะ วัดสมรรถภาพร่างกาย หรือว่าถ้าเกิดใครที่อยาก detect จริง ๆ เรื่องการวิ่งเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องที่ช่วย detect เรื่องการวิ่งไว้โดยเฉพาะนะคะ วิ่งระยะสั้น ระยะยาว ระยะไกลวิ่งขึ้นเขามีหมดค่ะ เข้ามาข้างใน Huawei Health Lab นอกจากเขาจะมีพวกลู่วิ่งแล้วนะคะ เขาก็จะยังมีแบบเปรียบเสมือนเป็นลู่วิ่งจริงๆอะค่ะ ตรงพื้นแบบนี้เป็นสีส้ม ซึ่งมีทั้ง outdoor และ indoor indoor ก็คือจะอยู่บริเวณนี้นะคะ ทั้งหมดรอบๆ ทีนี้ outdoor อยู่ตรงไหน เขาจะมีประตูกั้นตรงนั้นอยู่ ถ้าเกิดอยู่อยากวิ่ง outdoor ปั๊บ ไปทดสอบร่างกายกับสถานการณ์อากาศจริงๆ เปิดเลยค่ะ แล้วก็วิ่งนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีนี่ปีนหน้าผานะคะ ยกหน้าผามาไว้ที่นี่ที่ Huawei Health Lab ไม่ได้เก็บแค่วิ่ง แค่ปั่น แค่ว่ายน้ำ แค่ weight training แต่เรามาดูความแข็งแรงของร่างกายอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือการปีนผานั่นเองนี่ มีเล่นบาสด้วยนะ มีเล่นบาสด้วยนะคะ เล่นบาสด้วย เมื่อกี้เราไปยืนอยู่ตรงเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ไหมพอเราหันหน้าไปทางซ้ายปั๊บ เรากำลังจะเป็นเป้าเขานะคะ <laughs> ทดสอบร่างกายผ่านการยิงปืน Hello，大家好，今天我在华为店，在我后面的ทุกคนคะตอนนี้เฟรนไฟพาทุกคนมาที่ช็อปของ Huawei นะคะ ข้างในเขาก็จะมีอุปกรณ์ gadget ต่างๆ รวมทั้งรถยนต์ด้วย รถไฟฟ้าที่อยู่ข้างหลัง แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะพาทุกคนมาดู gadget ใหม่ล่าสุดของ Huawei ในไทยบางตัวก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเฟรนไฟพาเข้าไปดูกันนะคะ มากันเลย ความเจ๋งของ Pura 70 Ultra นะคะก็คือกล้องนี่พอเราเข้าแอปกล้องใช่ไหมคะทุกคนกดปั๊บเนี่ยตัวกล้องตรงนี้ก็คือจะยืดออกขึ้นมา เราก็จะเห็นตรงกรอบสีแดงตรงนี้นะคะ แสดงว่ากล้องเนี่ยเขาโผล่มาแล้ว ทีนี้พอเราออกจากแอปปั๊บกล้องก็เก็บตัว หลายคนบอกว่าเอ๊ะแล้วอย่างเงี้ยเราจะต้องใช้งานกล้องบ่อยๆ เปิดปิดเปิดปิดบ่อยๆแล้วตรงนี้จะพังหรือเปล่า หายกังวลเลยนะคะ เพราะว่าเขาผ่านการทดสอบมาแล้วกว่า 300,000 ครั้ง ถือว่าเยอะมากๆเลย อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็คือเวลาเราถ่ายภาพที่เป็นเคลื่อนไหวอะค่ะ สมมุติเราเอาตัวนี้ที่เป็นวัตถุใช่ไหมเคลื่อนไหวเคลื่อนไหวแบบนี้ปุ๊บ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 แล้วเราก็กดถ่าย แล้วเดี๋ยวดูภาพนะทุกคน รอแป๊บหนึ่ง นี่ นี่ คือเหมือนเราถือไว้อย่างเงี้ยเฉยๆ แล้วเราก็ไม่ได้ขยับเลย ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะเป็นเทคโนโลยี AI ที่เขาเอาเข้ามาช่วย ถ้าเกิดใครที่เป็นช่างภาพอยากเก็บอะไรที่เป็นวัตถุไวๆ หรือแม้แต่เราเองที่เป็นคนใช้ทั่วไปอ่ะไม่ได้เป็นช่างภาพก็สามารถใช้งานเจ้าตัวนี้ได้อย่างง่ายดายมากๆเลยนะคะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์มากๆเลย อีกอันหนึงก็คือสำหรับสาวๆ ที่ชอบถ่ายภาพใช่ไหมเราก็กด自拍自拍คือเซลฟี่ ทีนี้ตรงนี้เขาก็จะขึ้นมาเป็น美颜ใช่ไหมคะ พอเราถ่ายรูปเสร็จปั๊บเนี่ยตอนนี้คือแบบให้ดูหน้าเพียวก่อน คือเครื่องสำอางเริ่มไปแล้ว เราต้องการตัวช่วย เราจับเจ้าตัว Pura 70 Ultra ขึ้นมา ถ่ายภาพตัวเองปั๊บ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆแต่งหน้าให้เรา ผิวจะค่อยๆเนียนขึ้นเรื่อยๆ ดูใสขึ้น ราวกับการไปเข้าคลินิกอย่างใดอย่างนั้น ซึ่งไม่เจ็บตัวเลยนะคะ เพียงแค่ 1 วินาทีเท่านั้นค่ะ สีเครื่องสวยมากเลยนะคะ อันนี้ที่เป็นไฟถือเนี่ยเป็นสีขาว แล้วลักษณะข้างหลังคือเขาจะทำเป็นแบบคล้ายๆกับหนัง เพราะฉะนั้นมันจะมีความแตกต่างกับรุ่นอื่นๆ ที่เราเคยเห็นมา รูปลักษณ์ข้างนอกจะมีความมน เห็นไหมคะ มีความ feminine ในความรู้สึกของเรา ดูเป็นผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงมาก ๆ ตรงหน้าจอมันก็จะโค้งขึ้นมาแบบนี้ค่ะทุกคน คือสวยอ่ะ น้ำหนักเครื่องคือเบา แล้วก็ตอบโจทย์กล้องสวย ยกขึ้นมาปั๊บเชิบนี่ กล้องไม่เหมือนใครเก๋ๆนะคะ หรือจะโชว์ให้เพื่อนดูก็ได้ว่ากล้องเราสามารถขยับได้ก็แค่กดเข้าไป อีกโหมดหนึ่งอ่ะที่รู้สึกว่ามันเจ๋งก็คือหลายคนอาจจะกังวลว่าสมมติถ้าเกิดเราถ่ายอยู่แบบเนี้ยเรากล้องมันร่วง แล้วไอ้ตัวนี้มันโผล่ขึ้นมาเนี่ย มันจะโดนกระแทกไหม เขาบอกว่าเขาทดสอบมาแล้ว แล้วเขาก็ตั้งไว้แล้วว่า สมมติถ้าเกิดมันกระแทกปั๊บเนี่ย กล้องมันจะเก็บเข้าไปเอง เพราะฉะนั้นคือปลอดภัย รับรองใช้งานได้ง่ายมาก ที่สำคัญพอเวลาเขากระแทกไปใช่ไหมไอตัวกล้องข้างในที่อยู่ตรงเนี้ยค่ะ เขาตั้งค่าให้เก็บอุปกรณ์เข้าไปเอง เพราะฉะนั้นก็ปลอดภัยนะคะ หายห่วง ไม่ต้องกังวลว่ากล้องจะได้รับความเสียหายหรือเปล่าเวลามันร่วงลงไป รถนี้จริงๆแล้วเนี่ย HUAWEI เขาไม่ได้ขายรถนะคะ แต่ว่าเขาเอาระบบปฏิบัติการของเขาเนี่ยมาไว้ตรงหน้าจอตรงนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูระบบปฏิบัติการของเขากันนะคะ อย่างอันนี้อยู่ในรถใช่ไหมเราก็มาดูลมกันหน่อย ก็จะแบบกดไปปั๊บเนี่ยก็เพิ่มความเร็วลมได้ แต่อันนี้รถเขาจอดสนิทอะค่ะ ไอเย็นมันจะไม่มีนะ ข้างหน้าใครที่เคยขับเทสลาก็จะรู้อะค่ะว่าเวลาปรับลมอย่างเงี้ย คือจิ้มไปตรงแอร์อย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะปรับให้ว่าโดนเราหรือเปล่าอย่างเงี้ย ปรับทิศทางลมได้ อย่างนี้อยากให้โดนเราใช่ไหมก็ปรับให้โดนทิศทางลม ไปดู home หน่อยนะคะ เปิด home มาเสร็จปั๊บเนี่ย อันนี้ก็คือ应用与服务ก็คือใช้อะไรได้บ้าง แอปต่างๆ ที่เราสามารถใช้ได้ เลิศตรงนี้ค่ะ มี KTV ค่ะ ร้องเพลงคาราโอเกะ อันนี้คือระบบควบคุมของรถอะค่ะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เราเปิดประตูไว้สองฝั่งเขาก็จะโชว์ให้เห็นซ้ายกับขวา ข้างหลังกดตรงนี้ เนี่ย อันนี้เขาเปิดให้เราแล้ว ปิดเองแล้ว ปิดเองได้ ฝาน้ำมันตอนนี้เปิดอยู่ เดี๋ยวปิดนะ เดี๋ยวดูเขาปิด นี่ปิดแล้ว เฮ้ยเลิศอะ
เป็นระบบไฟฟ้า
ตรงเนี้ยเขาจะมีไฟขึ้นเห็นไหมคะ เป็นแถบๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราลองกดดูว่าทำอะไรกับไฟได้บ้าง เลือกสีไฟได้ทุกคน นี่ตอนนี้เปลี่ยนเป็นสีเขียว สีเขียว สีฟ้า สีน้ำเงิน เฮ้ย
เฮ้ย
กล้อง
ถ่ายเลยกดถ่ายได้ด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเจ๋ง เฮ้ย อันนี้ถ่ายเราด้วยนะคะ กล้องอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะฮัลโหล1 2 3 4 <gasps> วิดีโอได้ด้วย กดวิดีโอได้ด้วย ประเด็นคือเอากล้องลงมายังไงก่อน
ลองกดมันไหมเผื่อมันเด้งลงมา เออ
รู้ได้ไง
เอาอีกทีที
เฮ้ยเจ๋งอะอยู่ตรงนี้ค่ะ ตรง
เก็บสมมติเก็บ
สมมติเก็บกล้องก็กดปุ๊บเก็บ
กดอีกทีหนึ่ง
กล้องลงมาหยุด ทีนี้สลับกล้องนะสลับกล้อง อันนี้คือหน้ากล้องถ่ายไว้นี่เฮ้ยนี่เจ๋งอะเฮ้ยนี่เจ๋งขออีกขอดูแอปอย่างอื่นบ้าง มีอะไรอีก QQ อันนี้ให้บันทึกภาพอ๋อกล้องที่เราบันทึกเมื่อกี้อ๋อนี่ไงมีกล้องตรงไหนบ้างโฮฟางก็คือมีกล้องข้างหลัง จั่วเจ๋อก็คือกล้องฝั่งซ้ายโย่เจ๋อคือกล้องฝั่งขวาเฮ้ยเจ๋งอ่ะชอบตรงที่มีกล้องอ่ะดูดิ ช้อปปิ้งค่ะ วันสุดท้ายของเซินเจิ้นนะคะที่มาเที่ยว happy มาก ๆ ทุกทริปเลยตั้งแต่วันแรกที่ไปออฟฟิศของ HUAWEI ที่ตงกวานนะคะ ก็เป็นออฟฟิศที่ใหญ่มาก แล้วก็รู้สึกว่าพนักงานของเขาเนี่ยโชคดีนะ ที่มีออฟฟิศที่เจ้านายนึกถึงความรู้สึกว่าเออถ้าเกิดทำงานแล้วเครียดเกินไปเนี่ยสามารถมาฟังทรงมาชิงทรงได้ระหว่างทางอะนะคะ แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่งนะเขาไม่ได้เปิดให้เที่ยวนะคะ มันคือออฟฟิศทุกตึกเลยนะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่งเนี่ยเราก็ไปดูช็อปของ HUAWEI แล้วก็ไปดูผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของเขา happy มากๆเลย แล้วก็เห็นความก้าวหน้าของจีนนะคะ ที่เขาสามารถพัฒนาตัวเอง แล้วก็ก่อร่างสร้างตัวมาจนกระทั่งประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้นะคะ ก็มาที่นี่รู้สึกว่าได้ปรัชญาหนึ่งของคนจีนเลยค่ะว่าเวลาเราทำอะไรแล้วเนี่ยเรามีความฝันแล้วเราตั้งใจก็ทำให้เต็มที่ว่าเป็นไฟเรียนภาษาจีนมาตั้งแต่ตอนเด็กๆใช่ไหมคะ10 ปีที่ผ่านมาเราเห็นความเจริญก้าวหน้าของจีนมาเยอะมาก โดยเฉพาะของ HUAWEI อะค่ะคำหนึ่งที่เขามักจะใช้ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ก็คือ move forward เพราะฉะนั้นชีวิตของเราค่ะต้องก้าวไปข้างหน้าค่ะทุกคน ต้องก้าวหนีฝนด้วยนะคะ ฝนตกนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือเดี๋ยววันสุดท้ายแล้ว เราจะขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปนะคะ ไปที่รถแล้วก็ไปหาที่หลบฝนกันค่ะ ขอบคุณทริปนี้มากๆเลยนะคะ happy มากๆเลยได้ช็อปได้เที่ยวได้ความรู้ แล้วก็ได้มาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวจีนนะคะ แล้วก็ได้มาตากฝนที่เซินเจิ้นด้วยนะคะ <laughs> ฝากคลิปนี้กันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ถ้าเกิดชอบกดไลค์ใช่กด love นะคะ ให้กับ ceemeagain ค่ะ French Fry ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย